เอาล่ะใครรู้จักนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายป่าบ้างจ๊ะ
หนูแยกไม่ออกเลยตัวไหนกระต่ายป่ากระต่ายธรรมดา
<laughs> โอ้ยซื่อบื้อจริงๆกระต่ายป่าก็จะวิ่งเร็วกว่ากระต่ายธรรมดาไง
โอ้โองั้นถ้ามาจากป่าก็วิ่งเร็วกว่าใช่ไหมคะ
<laughs> มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคไหมพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ฉันจะแข่งกับนายเจ้าเต่าแก่และฉันว่าฉันชนะแน่
อ๋อโธ่ก็ได้ถึงฉันจะช้าแต่ฉันก็มีวิธีของฉัน
<laughs> แน่นอนรู้ใช่ไหมว่าฉันเร็วมากน่ะ
อาจ้ารู้จ้ารู้
นานมาแล้วในช่วงหน้าร้อนกระต่ายกับเต่าแข่งกันและพวกเขาพูดว่า
นายแพ้แน่
ไอ้ฉันว่าไม่หรอกจริงๆนะ
การแข่งอะไรช่างห่างฉันเธอคิดว่าเจ้าเต่าจะถอนตัวไหมกระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง
และเขาจับมือกันตรงที่จุดสตาร์ท
คนชนะเก่งสุด
มันต้องงั้นอยู่แล้ว
กระต่ายเร็วมากไปเร็วเหมือนสายฟ้า
โทษนะเต่าเท่า
โทษเหรอไม่ต้อง
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง
เตรียมตัวนะอ้าวทำให้ได้กระต่ายไปแล้วแต่เต่าเพิ่งจะยืนได้คิดใครครวญผ่านทุกการเคลื่อนไหวเขารู้ว่าเขาจะหาทางได้
ช้าแต่ชัวร์สิชนะอยู่แล้วลุยต่อไปอดทนเข้าสิ
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง เร็วเข้าคุณเต่า
แล้วเข้าคุณเต่าเย้
เจ้าเต่ากระดึบตรงไปข้างหน้า
ค่อยๆก้าวอย่างที่ฉันบอก
ค่อยๆก้าว ฮ่า ฮ่า การแข่งวิ่งเนี่ยทำฉันเหนื่อยขอพักสักหน่อยไม่ถึงตายหรอกนะ
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง
ช้าแต่ชัวร์นะ
กระต่ายนอนกรนหลับไม่รู้เรื่องเลยเมื่อเจ้าเต่าผ่านมา
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉันมุ่งตรงไปเพื่อเข้าเส้นชัยอาชนะได้นั่นเหรอเครื่องหมาย
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง
เมื่อเจ้าเต่ามาถึงและเข้าเส้นชัยเป็นเพื่อนร้องเชียร์
ว้าวนายทำได้
ว้าวนายทำได้ เดี๋ยว อะไรกัน
โทษนะกระต่ายน้อยฉันแค่ไม่หยุดก้าวไปนะ
ฟังเสียงพูดกระต่าย
เฮ้ยได้ยังไงนะเธอแข่งชนะเพราะฉันงีบหลับไป <laughs> โธ่เอ้ย ยินดีด้วยนะมันยุติธรรมยังเป็นเพื่อนซีและได้สนุกกัน
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง
กระต่ายวิ่งเร็วแต่เต่ารู้
ช้าแต่ชัวร์จะเป็นยังไง งานที่คุณเต่าเขาวิ่งชนะ เพราะเขาเป็นเต่าป่าเหรอคะ
โอ้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้า
ไม่ใช่งับบานนี้คุณเต่าน่ะเขาวิ่งชนะกระต่ายงับผม
วิ่งงับผม อ้าวอีฉันไม่ชอบให้ใครจะมาวิ่งงับผมฉันทั้งนั้นนะฉันชอบให้มันเป็นอย่างนี้นั่นแหละ <laughs> จบจ้า